นะ
เวลาที่สภาพธรรมะปรากฏนะคะขณะที่เป็นวิปัสสนาญาณะเนี่ยค่ะจะไม่มีความสงสัยในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ขณะใดที่สติไม่ระลึกลักษณะของปรมัตถธรรมขณะนั้นมันก็ยังเป็นเราทั้งหมด ไม่ว่าจะกี่ขันธ์ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เหมือนกับเวทนาโดยชื่อใช่ไหมฮะแต่พอถามว่าเวทนาอะไรเนี่ยต้องหาละ ใช่ไหมฮะว่ามันเวทนาอะไร
ก็พยายามนึกว่าเมื่อดีเมื่อดีแล้ว
ค่ะเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเรามันเป็นเรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่สติระลึกก็เป็นขณะที่เข้าระลึกลักษณะปรมัตถธรรม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่เรื่องน่าสงสัยหรือน่าคิดกังวลอะไร ติดทั้งห้าขันธ์นั่นแหละ
ครับ
อาจารย์นะระลึกเวทนานี่หมายความว่าขณะที่สติเกิดระลึกถึงเวทนานี่ก็
ไม่ใช่ระลึกถึงนะคะ
ไม่ เวทนาเกิดแล้วสติระลึกได้ลักษณะของเวทนาที่เป็นปรมัตถ์เนี่ย
ลักษณะที่เป็นปรมัตถ์
คือสมนัตก็เป็นสมนัตของเขา โดยที่ไม่มีชื่อไม่
ลักษณะโสมนัส
ลักษณะของเขาเลยใช่ไหม
มีจริงๆขณะนั้นที่สติระลึก ต้องมีจริงในขณะที่สติระลึก พ้นขณะนั้นแล้วก็ดับไปแล้วถ้าสติไม่ระลึกว่าไม่ได้ทำกิจดับกิเลสเป็นสมุจเฉท จะทำกิจดับกิเลสเป็นสมุจเฉทก็ตรงมรรคจิตซึ่งประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานเต็มที่นะคะทำกิจนั้น จึงได้เป็นการดับกิเลสเป็นสมุจเฉท และก็เมื่อโลกุตระจิตที่เป็นโลกุตระกุศลดับแล้วผลจิตซึ่งเป็นวิบากเกิดมีนิพพานเป็นอารมณ์ต่อ เพราะฉะนั้นคำจำกัดความของโลกุตระจิตก็ต้องเพิ่มเติมว่า คือจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์โดยดับกิเลสเป็นสมุจเฉทได้แก่มรรคจิตและโดย มีนิพพานเป็นอารมณ์โดยดับกิเลสแล้วซึ่งได้แก่ผลจิต แต่โคตรภูจิตจะไม่อยู่ในสองข้อนี้เลย
เพราะฉะนั้นก็ขณะที่โลกุตระจิตก็ต้องครบทั้งสี่
ต้องมีครบเพราะว่าถึงที่เจ็ดใช่ไหมคะจึงชื่อว่าครบ แต่ถ้ายังไม่ถึงที่เจ็ดยังเหลืออีกหนึ่งก็ชื่อว่าครบไม่ได้ถึงหกไม่ถึงเจ็ดก็ครบไม่ได้ ในพระไตรปิฎกจะต้องสอดคล้องกันทั้งพระวินัยบ้างพระสูตรบ้างพระพิธรรมบ้าง
แต่ในปรมัตถสังขารของคุณหมายเขียนนะครับ ก็เขียนว่ามโนทวารวิถีนี้ก็เป็นปังปัญญทวารวิถีครับ
มโนทวารวิถีไม่ปรากฏ
ครับ
ทำให้เราไม่รู้ว่าขณะนี้มีมโนทวารวิถีนะคะ
ครับ
เพราะว่าปัญจทวารวิถีปรากฏสืบต่อ
ครับ
แต่เวลาที่เราบอกว่าเราไม่เคยรู้จักรูปารมณ์เลย ไม่เคยเห็นรูปารมณ์เลยบางคนบอกไม่เคยเห็นรูปารมณ์เลยเห็นแต่คุณบุตรสวง
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมคะเห็นแต่โต๊ะเห็นแต่เก้าอี้
อืม
เหล่านี้ใช่ไหมคะแสดงว่าความจริงและสิ่งที่ปรากฏทางตาเกิดแล้วดับเร็วมาก
ครับ ครับ
แต่ทางใจเนี่ยค่ะสืบต่อมาจนกระทั่งแม้สิ่งที่ปรากฏก็ไม่รู้ความจริงว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏแล้วดับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่ามโนทวารไม่ปรากฏ เวลานี้นะคะตามความเป็นจริงมีสิ่งที่ปรากฏทางตามีเสียงที่ปรากฏทางหู
ครับ
คิดจริงค่ะแต่ขณะนี้ยังมีรูปารมณ์ปรากฏ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเสียงด้วย เพราะฉะนั้นมโนทวารวิถีจริงๆไม่ได้ปรากฏ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ถูกปิดบัง
ครับ
แต่เวลาที่ ปัญญารู้แจ้งชัดในลักษณะของสภาพธรรมะ ทางมโนทวารวิถี มโนทวารวิถีเหมือนปิดบังปัญจทวารวิถี
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณบุตรสวงต้องเข้าใจสองตอน คือกำลังพูดถึงเรื่องสภาพธรรมะที่ปิดบัง
ครับ
ว่าระหว่างปัญจทวารวิถีกับมโนทวารวิถีเนี่ยอะไรปิดบังอะไรตอนไหนนะคะ
ครับ
ขณะนี้ทุกคนเห็นแล้วก็คิดนึกนี่เป็นของธรรมดา ได้ยินแล้วก็คิดนึกเป็นของธรรมดาแต่มโนทวารวิถีที่คิดนึกไม่ได้ปรากฏเหมือนทางตาที่กำลังเห็น ขณะนี้มีสีกำลังปรากฏ เสียงก็ปรากฏแต่ว่าตัวมโนทวารที่คิดนึกเนี่ยค่ะไม่ได้ปรากฏเลยใช่ไหมคะ ทั้งๆที่เราศึกษาเนี่ยเรารู้ว่ามีมโนทวารวิถีนี่มีแน่นอนนะคะ แล้วหลังจากเห็นวาระจิตทางจักขุทวารวิถีจิตดับภวังค์ขั้นมโนทวารวิถีจิตต้องเกิด และไม่ใช่วาระเดียว เกิดแล้วมีสีที่ปรากฏทางตาเป็นอารมณ์ดับไปวาระหนึ่งภวังค์ขั้นแล้วก็มีมโนทวารวิถีจิตวาระต่อมาเกิดอีกเราถึงสามารถจะรู้ได้ว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยเป็นอะไรด้วยความจำนี่คือแสดงเห็นว่ามโนทวารวิถีเกิดมากมายหลายวาระแต่ไม่ปรากฏเลยว่ามโนทวารวิถีเนี่ยเป็นยังไง ถ้าถามเวลานี้ว่ามโนทวารวิถีเป็นยังไงไม่รู้เห็นใช่ไหมคะมโนทวารวิถีอยู่ที่ไหน ถ้าศึกษาแล้วก็จะตอบได้ว่ามโนทวารวิถีเนี่ยมีโดยมโนทวาราวัชนะจิตเกิดก่อนและหลังจากนั้นวาระแรกก็จะมีสิ่งที่ปรากฏทางตาเป็นอารมณ์สืบต่อหรือว่าถ้าเป็นทางหูก็มีเสียงที่เป็นปรมัตถอารมณ์ต่อ นี่โดยการศึกษาเราจึงได้รู้ว่ามีมโนทวารวิถีขั้น ทุกๆวิถีไปแทรกอยู่ระหว่างทางตาทางหู นี่คือชีวิตปกติประจำวันนะคะแต่ว่าเวลาที่อบรมเจริญปัญญามากมากจนกระทั่งสภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงทางมโนทวาร ที่จะใช้คำว่าสภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงได้ต้องทางมโนทวาร เพราะเหตุว่าขณะนี้ค่ะมีมโนขณะนี้ค่ะมีมโนทวารขั้นก็ไม่ปรากฏจะเรียกว่าตามความเป็นจริงได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่ถ้าตามความเป็นจริงแล้วสภาพธรรมะที่ปรากฏก็คือว่าปัญญาสามารถที่จะรู้ความต่างกันของนามธรรมซึ่งจะรู้ได้ทางมโนทวารเท่านั้นในลักษณะที่กำลังเป็นนามธรรม ซึ่งไม่เกี่ยวข้องไม่มีรูปร่างไม่มีสันฐานใดๆทั้งสิ้น และเวลาที่รูปธรรมปรากฏทางมโนทวารมโนทวารก็สามารถจะรู้รูปนั้นโดยรูปนั้นเนี่ยค่ะไม่ปรากฏเหมือนการสืบต่อ อย่างที่เคยปิดบังมโนทวารไว้ เพราะฉะนั้นลักษณะของวิปัสสนาญาณะนะคะความรู้ชัดทางมโนทวารเนี่ยปิดบังเหมือนปิดบังปัญจทวารเพราะปัญจทวารจะปรากฏเพียงสั้นๆและเล็กมากไม่เหมือนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นรูปก็ปรากฏเพียงนิดเดียวและมโนทวารทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรทั้งหมด จะไม่มีการปรากฏสืบต่อ อย่างชนิดซึ่งติดกันแน่น แต่จะเป็นแต่ละลักษณะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าปกติธรรมดามโนทวารไม่ปรากฏ แต่เวลาที่เป็นวิปัสสนาญาณะมโนทวารเนี่ยเหมือนปิดบังปัญจทวาร เพราะเหตุว่าจะไม่มีการรู้เลยว่าอันนั้นนะคะคือวิถีจิตซึ่งเคยมีเป็นปกติทางปัญจทวารเพราะว่าถ้าเป็นรูปจะปรากฏสั้นมาก นั่นคือลักษณะของรูปจริง
ทำไมก็
ๆเวลาที่สภาพธรรมะปรากฏนะคะขณะที่เป็นวิปัสสนาญาณะเนี่ยค่ะจะไม่มีความสงสัยในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เพราะเหตุว่าขณะนี้นะคะโดยการศึกษาทุกคนทราบว่าไม่มีตัวตนเลย ขณะที่กำลังเห็นเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งขณะที่กำลังได้ยินเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งขณะที่รู้สึกดีใจเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งขณะที่กำลังคิดนึกเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมจนปัญญาสมบูรณ์นะคะ ขณะใดที่มีปัจจัยที่จะให้วิปัสสนาญาณะเกิด ขณะนั้นมโนทวารวิถีปรากฏ เมื่อมโนทวารวิถีปรากฏนะคะเราจะรู้ว่าลักษณะของนามธรรมเป็นอย่างไรซึ่งต่างกับรูปธรรมโดยเด็ดขาด และลักษณะของรูปจะปรากฏสั้นจริงๆค่ะเพราะว่าเวลานี้รูปมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดขณะ